สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหวึ่ง บี เค Channel นะคะ วันนี้ได้ออกมาท่องเที่ยวข้างนอกนะคะ นี่คือน้ำทะเลนะ บรรยากาศน้ำทะเลหน้าหนาวนะคะ ทุกคน จะไม่มีคน จะไม่มีคนเลยนะคะ ทุกคน ก็มีแค่นกเนาะ เพราะว่าวันนี้ฝนก็ตกด้วยนะคะ ทุกคน อากาศบรรยากาศคือแบบหนาวมากนะคะ ทุกคน วึ่งนี้ต้องใส่เสื้อกันลมกันฝนสองซ้อนนะคะ ทุกคน แล้วก็มีเสื้อ มีเสื้อกันหนาวอีกเนาะ อีกหนึ่งซ้อนนะคะ ทุกคน คือ <laughs> เพราะว่าเราคนแบบผอมมากเนาะ ก็เลยแบบ อืม ก็เลยแบบใส่เสื้อหลายๆซ้อนไว้นะคะ ทุกคน แล้วก็มีหมวกกันหนาวด้วยเนาะ เพื่อให้หูเราแบบมันอบอุ่นนะคะ ทุกคน แบบนั้นเราถึงแบบเออเดินแบบเดินไปแบบเดินไปเที่ยวน้ำทะเลสบายสบายนะคะ ทุกคน ชีวิตของเราก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะทุกคนเนาะ ก็มีสุขมีทุกข์ แล้วก็มีความพึงพอใจในสิ่งที่เรามีนะคะ ทุกคน แต่บางทีนะคะ คือความรักความผูกพันนะคะ ความรักความผูกพัน บางวันมันก็อยู่ด้วยกัน บางวันก็จากกันไปเนาะทุกคน นี่ก็คือเป็นสถานที่ที่วึ่งและครอบครัวได้มามาพูดคุยทักทายคนที่จากไปนะคะ ถึงเขาจะจากไปแต่หัวใจก็ยังมีความทรงจำนะคะ ความดีๆที่อยู่ด้วยกันนะคะ ทุกคนเนาะ คือความรักความผูกพัน ถึงแบบเขาจะตายไปแล้วก็คิดถึงความดีของเขานะคะ ว่าเขาทำความดีอะไรไว้ ทำอะไรตอนไหน เรามีความสุขกันตอนไหนนะคะเนาะ ชีวิตของคนเรามันมันสั้นเนาะ มันสั้นนะคะ ทุกคน คือผ่านมาก็เราก็เห็นเนาะ สามสี่ ปีก่อนนะคะ แทบจะไม่รู้ว่าทุกคนจะมีชีวิตอยู่ไหมเนาะ